เราจะไปดูอีกตําแหน่งหนึ่งตําแหน่งนี้เขาชื่อว่า Allrounder ้องเต้นแรปบต้องได้เพราะฉะนั้นต้องลองสดเต้นนอนเต้นสดแล็บสดแล้วก็จะเลือกมาแค่สองชั้นปีหนึ่งคนเหมือนเป็นตัวแทนของสองชั้นปีนั้นมาเราเก็บคนแค่สี่คนแค่สองคนสองชั้นปีปีหนึ่งปีสองเลือกแม่คนเดียวเหมือนฟาาหายกันเลยในในในนั้นน่ะคนเดียวเพื่อจะมาเป็นตัวแทนของปีหนึ่งปีสองกับตัวแทนของปีสามปีสี่เราไปดูของน้องปีหนึ่งปีสองกันเลยนะฮะสิ่งน้องที่ส่งมาชื่อว่าไม่คุ้นชื่อใ ช่างมันเถอะไม่มีขึ้นชื่อแต่ว่าน้องใช้เพลงก็คือมันนี่ของลิซ่าอืไปดูกันเลยจ้านนหน้ามาแล้วหน้ามาก่อนชื่อชเวซาลางโอเคสองคนเป็นแดนเซอร์นะไม่เกี่ยว

đếm mạng rồi ạ chứ không ấy mình đi ngó lại nữa อันนี้เป็นปีสองเป็นอย่างปีสองแล้วเป็นปีอะไรน่าจะปีสองแล้วผมว่าแต่ถ้าปีหนึ่งก็คือปีเยี่ยมมากถ้าเราคนนี้เป็นปีหนึ่งก็คือขนหัวลุกแล้วนะคนเรียนแต่ไม่รู้อะแต่ตออให้เป็นปีสองคนยิ่งต้องใจดใช่ขนาดปีสองเนี่ยอนเนี้ยดีมากแล้วคืออ่ะขึ้นขึ้นโชว์พร้อมคอมแดนเซอร์ก็ไม่ก็ไม่โดนแดนเซอร์บกนะ แล้วก็แต่เสียดายนิดนึงคือลมหายใจบางช่วงที่มันเหนื่อยมากจริงจมันแรงเราจนมันเข้าไม่ก็น้องเต้นยับแต่ดีดีจริงใช่เราไปดูของปีสามปีสี่สิ่งคนที่ส่งมาชื่ออะไรไม่รู้แต่ใช้เพลงของเอสป้า next level แสดงว่านี่น้องคือเป็นตัวแทนของปีสองใช่ใช่ผมบอกเรื่องนี้คนเดียวแล้วผมคิดว่าอย่างที่บอกอาจจะเป็นเอสของแบบชั้นปีก็ไม่สุดวีดี้ที่ถ้าถ้าพูดพูดกับการรวมเวทก็คือน่าจะ point หลักก็คือนั่นแหละออราได้เลยล่ะ แรอยู่อ่ะไปดูด้วยกันนะครับผมกิติดนะพ่อ level พู้เขาว่าเรย์ล้องหมดเดิมไปได้เนาะชื่ออีมิที เป็นเพลงที่สอดไม่ออกเสียตัว S T ลงไย S T ให้ถูกต้องเปลีนนะ่ยน <laughs> อันนี้ก็ให้ความฟิลโตหมดเลยเนาะใช่โต้หมดเลยเยอะเลยอะเไม่ต้องมาอีก

อืมโอ้โอ้คือคนเมื่อกี้ก็ว่าดีมากแหละนี่ก็คือดีมากเช่นกันคือโอ้ยกรรมการเหนื่อยออร์เดอร์นะจ๊ะฟอร์ออร์เดอร์ชอบคุณกูเลยอ่ะ to have choose เราเราเลือกอ่ามันนี่เพราะสำหรับเราเอาสเตจอยู่กว่านิดนึงอ่ะอืมอ่ะอ่ะเกลียดเกลียดนะคิดก่อนคือคือเราชอบเราชอบน้องที่ทำที่ทำเพลงมันนี่แต่ว่าคือคือคือมันได้วายดีซ่าแบบโคตรดีซ่าเลยแต่แต่น้องอีกคนนึงที่ทำ next level อะคือคือเขาไม่ได้คือไอดอลน่ะไม่ได้ไม่ได้พอเทรคอะ คาแรคเตอร์ของของเจ้าของเพจของมัคือคือมันมีเสน่ห์คนละแบบคือมันเหมาะคือคือน้องคนที่ที่เอาเนสเซอร์เบิร์มาทำทำได้ดีทำได้ดีนะจ๊ะมันแอบจืดนิดนึงตอนที่เป็นแบล็กแดนซ์แล้วเป็นทีเดียวร้อมันจืดไมเนาะใช่ใช่ใช่แค่นั้นแหละเราเั้นแหละเราเลยเรียกอันนี้คือคือเขากล้าที่จะไม่ได้ก๊อปทุกอย่างเพว่าไม่ได้ยกทุกอย่างมาทำเขาใส่ตัวเองเขาก็ใส่ตัวเองด้วย ้เราเรื่องกากการ cash t คนด l l แบบถ้าถ้าถ้าเกิดเรื่อมาตรฐานน้องคนที่ทำแบบนี้ก็คือก็คือเอาสติกยู่นะาจจะจิน่าสนใจเพราะว่าเ e เ t l e ก็บอกมันที่บอกตอนจังหวะเบรกนั้นก็คือแบบแตบมันเป็นต<ม>อนที่เราเราว้าวว้าวเปก็คือตอนที่แบบท่อนท่อนแต่พอพอเป็นบ r e a k แรกดูเราก็คือมัน คือมันจะมาว้าคือช่วงหลังของเป็ดแกนมันมันแบบแบบกำลังขึ้นแล้วมันปุ๊บเป็นอีหนึ่งอ่ะมันก็เลยคนเดียวได้แหละมันเลยจไอ้สเต็มหลงอออาจจะต้องแบบกลับไปแก้เรื่องคนเลโอการ์ติดๆกันนะคือตัวผมรู้สึกว่าอันแรกขายโชว์มันนี่นะแต่ที่สองคือต้องการจะดันความสามารถน้องให้มองถึงความสามารถน้องไม่ต้องไปมองอื่นแล้วอ่ะมันต้องมีคนอื่นโชว์นี่รู้สึก แต่ในที่ที่เขาวางมาเป็นอย่างไรใช่แต่ไม่รู้นะกแขนชนะที่ผมไปดูยังไม่เคยดูแต่ไปเสือกมาแล้วก็เดิกนกลับมา <c oughs> เดี๋ยวไปจับมาแล้วท่มา <c oughs> ลุกให้ <c oughs> ช่วงนี้เทศกาลตุ๊จีน<อ>นั่นแหละแล้วก็รายการนี้เอาคนเดบิว,วต์ไว้แค่เจ็ดคนนะโอเคง่ายก็ลุ้นให้ความฝันของน้องที่วิ่งตามความฝันอยู่ประสบความสำเร็จเอาที่จะไปได้อะไรบบ๊ายาย